Really think you should.
เอาแล้วผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการสร้างเครื่องแลกของกับ Piglin นะผม วิธีการทำงานเนี่ยก็มันจะเป็นระบบ วน loop นะผมนี่ในนี้มีทองนะนี่ในนี้มีทองกดไปหนึ่งปึ๊กอ่ะโอเครอดูรอเดี๋ยวมันจะ drop ของนะครับ ปึ๊บอ่ะจะทำไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็อย่างเงี้ยจนกว่าทองเราจะหมดนะครับอันนี้เป็นระบบ loop นะฮะทำได้เฉพาะในนรกเพราะว่าถ้า Piglin เนี่ยไปอยู่ในโลกธรรมดาเนี่ยมันจะกลายเป็นซอมบี้ Pigman แบบปกตินะผมนะก็สำหรับเครื่องมีประมาณนี้นะผมมันไม่ได้กว้างไม่ได้ใหญ่อะไรเยอะแยะนะครับโอเคเนี่ยผมของที่ได้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยแล้วกันนะฮะโอเคครับผมสำหรับอุปกรณ์เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยแล้วกันนะครับวิธีการทำเนี่ยเราจะมีพื้นที่ในการทำก็คือ3คูณ5นะครับอันดับแรกเลยให้เราวางปุ๊บอ่ะแล้วก็หันนี่ไปให้มันหันเข้าหาบล็อกบล็อกนี้เป็นบล็อกอะไรก็ได้1อันไม่จำเป็นต้องเอาตามผมแล้วก็วางไปอย่างนี้จะได้รูปร่างมาประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ให้เราวางแชทก่อน ให้เราวางกล่องอย่างนี้นะครับผมแล้วก็วาง hopper ไปอย่างนี้นะฮะตามด้วยบล็อกด้านข้างนะครับปึ๊บปึ๊บอย่างนี้โอเค เราจะปิดละเราจะล้อมละ แล้วก็วางสวิตช์ไว้ เพื่อเอาไว้ตัดวงจรตรง hopper เนี่ยโอเคฮะก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราจะเอา Piglin กับทองมาใส่เลยแล้วกันจำได้ไหมที่ผมบอกว่า Piglin มันไม่สามารถอยู่ในโลกธรรมดาได้เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะมาใส่ทองไปก่อนเลยปุ๊บปุ๊บอ่ะนี่ผมเล่นตัว game mod นะฮะปุ๊บอ่ะ นี่เราได้ Piglin มาแล้วเห็นไหมมันจะสั่นๆนะท่านผู้ชมฮะมันจะสั่นๆ มันจะสั่นเพราะว่ามันไม่สามารถอยู่ ในโลกปกติของเราได้นะครับเดี๋ยวสักพักมันจะกลายเป็น นะเห็นไหม มันจะกลายเป็น ซอมบี้ Pigman ธรรมดานะครับโอเคเครื่องก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปแล้วผมบ๊ายบาย